สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Have a nice day นะคะ เช้าวันศุกร์ค่ะ สอง พฤษภาคมนะคะ หลายๆ คนบ่นบอกว่าเมื่อวานรถติด เมื่อวานเป็นวันหยุด วันนี้อาจจะมีการแอบหยุดนะคะ พรุ่งนี้หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วไปต่อวันหยุดที่วันจันทร์นะคะ ก็หลายๆ คนถือโอกาสว่าใช้ช่วงเวลาตรงนี้เป็นช่วงเวลาพักผ่อนก็ดีเหมือนกัน อากาศร้อนๆนะคะ
ครับ
หาโอกาสพักผ่อนกันบ้างนะคะ ส่วนสกูเอ่อเมสกูปสิคะไฮไลท์ของเกมลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ไปลงอยู่ใน Facebook มีคนกดเข้าชมเยอะแยะเลย แล้วก็
ครับ
มีเสียงชื่นชม
อือฮึ
ผู้รักษาประตูกิติมศักดิ์ของทีมกำแพงเพชร เอฟ ซี ก็คือโค้ชเสกนั่นเองนะคะ
ครับ
ก็หลายๆคนก็ชื่นชมว่า โอ้โห อายุขนาดนี้แล้วทำได้อย่างนี้ แล้วก็ความทุ่มเทที่ทำทุกอย่าง
อือฮึ
เป็นประธานเป็นคนขับรถเป็นคนทำอาหารเป็น <laughs> สารพัดเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่ง
ครับหลายๆคนก็เรียกร้องว่านัดต่อไปให้โค้ชเสกเนี่ยลงสนามอีกเต็มเลยเรียกว่าลงเป็นตัวจริงเลย
อืม โอ้โหเอาแบบ เก้าสิบ เลยเหรอคะ
อ่าก็ต้องดูว่าจะจะลงหรือเปล่าเพราะว่าโค้ชผู้สับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของของกำแพงเพชรเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่ามาซ้อมหรือยัง
อืมค่ะ
ถ้ามาซ้อมแล้วก็อาจจะลงแต่ว่ายังไงก็ตามเป็นไปได้สูงที่โค้ชเสกจะลงสนามเองเพราะว่าประตูมือสองนั้นก็อาจจะยังแบบว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่นัก
ค่ะ ค่ะ
ประตูมือหนึ่งก็ยังเกเรอยู่ก็ว่าตรงๆนะครับโค้ชเสกเองอาจจะต้องลงสนามเองซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าลงไปเลยถ้าโชว์ฝีมือขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
น่าจะช่วยทีมได้บ้างแล้วก็อย่างน้อยก็คือสร้างขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ
ใช่นะคะ
แต่ว่านัดต่อไปเนี่ยมันเจอเจอทีมใหญ่ก็คือพบกับพิจิตร
ใช่ค่ะ
ในวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นการที่จะพบกับทีมพิจิตรเนี่ยมันมันไม่ใช่ปกติธรรมดาใช่ไหม
ค่ะ แต่เล่นในบ้านอาจจะเอาเสียงเชียร์ของแฟนๆ มาเป็นเอ่ออะไรคะจุดได้เปรียบเป็นพลังบ้างนะคะ
พลัง อืม ก็ดู
ก็ดู
ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าเราจะได้มีโอกาสได้เห็นเสกสรรสิริพงษ์
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตผู้รักษาประตูชื่อดังแต่ว่าตอนนี้วัย
อืม
สี่สิบเจ็ด ปีกว่าๆแล้วเนี่ย
อืม
ลงสนามหรือเปล่า
ค่ะนะอือฮึ
นะ ก็น่าจะเป็นสีสันดีนะครับส่วนเรื่องราวของทีม
ค่ะ
swatcat nakhonratchasima เอฟซีซึ่งถือว่าเป็นทีมดังทางภาคอีสานทีมหนึ่งเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ขึ้นไทยพรีเมียร์ลีกสักทีหนึ่งนะครับหลังจากอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งมาสามปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าทำผลงานเกือบๆแต่ว่ายังไม่มีโอกาส
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าแต่ละปีที่สู้อยู่ในลีกวันเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะเจอปัญหานู้นปัญหานี้นะคะ
ใช่
บางทีเริ่มต้นฤดูกาลมาดีมาแผ่วเอาปลายนะคะ เพราะว่าเรื่องของนักเตะบ้างเรื่องโค้ชบ้างเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่า
แต่ว่าปีนี้น่าจะเป็นปีทองนะที่จะมีโอกาสทะยานขึ้นสู่ไทยลีกได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าทำสำเร็จเนี่ย
อืม
ความฝันของคนโคราชเป็นจริงเนี่ยทางผู้บริหารเนี่ยจะมีอะไรพิเศษ
ค่ะ
เตรียมรอไว้ในช่วงปิดฤดูกาลหรือเปล่าหรือว่าการที่จะทำงานมาถึงตรงนี้ทำมาได้อย่างไร
ค่ะ อืม ใช่นะคะ
นะ
เป็นเรื่องที่ อยากจะให้คุณผู้ชมเองก็ได้ฟัง แล้วก็ทีมอื่นๆได้ฟังเหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
สกู๊ปของเรานี่เป็นพี่เจี๊ยบ
อืม
นะคะ บุกไปที่สนามเหย้าของ swatcat เข้าไปดูนะคะว่าบรรยากาศเป็นอย่างไร
อืม
แล้วก็ เปิดใจผู้บริหารหัวเรือใหญ่
ใช่เป็นหัวใจของทีมนี้เลยว่าเป็นผู้ที่ทำงานทุกอย่าง
อืมอือฮึ ค่ะ
ทำงานทุกอย่างจริงๆจนทีมมาถึงณจุดนี้ครับไปติดตามเรื่องราวของทีม
ใช่ ค่ะ
swatcat nakhonratchasima มาสด้า เอฟซีกันครับ
When you find peace in your heart, when we are one beneath the stars.
การที่เรามายืนตำแหน่งนี้ได้เนี่ยเพราะอะไรครับ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องยอมรับว่าหนึ่งที่ผมโชคดีได้โค้ชคัมเบะเข้ามาตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ฟุตบอลไทยและสำคัญที่สุดก็คือเราได้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่แล้วว่าจุดไหนเป็นจุดอ่อนแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็บวกกับที่เราได้นักเตะดีๆเข้ามารวมทั้งเสียงเชียร์จากพี่น้องประชาชนนี่แหละครับ
การที่ได้กัมเบะมานี่กัมเบะได้เปลี่ยนแปลงเรื่องวินงวินัยในทีมเยอะเลย
โอ้แน่นอนต้องยอมรับเลยครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีระเบียบจริงๆสองก็คือทำให้นักเตะไทยเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงกลายเป็นมืออาชีพแล้วก็ในในทีมของผมเนี่ยไม่มีการแบ่งกลุ่มนักเตะทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนกับหนึ่งเดียวเป็นครอบครัวเดียวกันและสำคัญที่สุดก็คือคนทุกคนมีสปิริตมากครับผม
What the secret that you make this team so good, make this team play so well every match?
No, uh, uh, the player just play, not me. Player <laughs> work hard. Uh.
I heard that you bring all the Japanese discipline, Japanese system to the team. So the team play together, the team have discipline, everything change in this club.
Uh, the discipline is very important in the football, uh, off the pitch, on the pitch, both. But uh, most important, uh, on the pitch, uh, need discipline, uh, tactical discipline very important. We, uh, we, our player keep, uh, keep uh, discipline very much. That's why uh, good result uh, coming this week, uh, this season.
From now on, do you have confidence that you will be on top of the leader all the way to the end of the season?
No, it's not easy. Uh, I, I say always, I say the player, uh, we go forward one by one, one game, one game, we try to win.
นอกจากฟอร์มการเล่นที่ดีคว้าชัยชนะไม่ยังไม่แพ้ใครแล้วเนี่ย แฟนๆที่เข้ามาเต็มสนามทุกนัดในบ้านจนเรียกว่าครองสถิติโอ้โหเก็บค่าดูได้มากที่สุดทิ้งอันดับสองแบบกระจายเลยเพราะอะไรครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็เนื่องจากผลงานที่ออกมาสองก็คือคนโคราชเนี่ยเขาอยากที่จะเห็นทีมฟุตบอลบ้านเกิดเนี่ยอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกให้ได้ก็เลยทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือคนโคราชเป็นคนที่ชอบกีฬาครับผม
นอกจากนั้นคุณโตเองก็มีการประชาสัมพันธ์บางนัดมีการแจกรางวัลแจกรถในสนาม
ถูกต้องครับก็โชคดีเพราะเราได้สปอนเซอร์โดยเฉพาะยิ่งมาสด้าแล้วก็สปอนเซอร์รายอื่นๆนะครับในโคราชด้วยที่ให้ทั้งมอเตอร์ไซค์ให้ทั้งรถซึ่งปีนี้ก็มีอีกครับคาดว่าจะตอนที่จบเลกแรกถ้าเรายังยืนหยัดอยู่ได้หนึ่งในสามเนี่ยไม่แน่อาจจะมีการฉลองใหญ่แจกรถสักคันหนึ่งครับผม
ในสนามเวลามีแมตช์ในบ้านเนี่ยยังมีหนังสือ Match Day เพื่อที่จะให้แฟนๆได้รู้จักข้อมูลได้มีอะไรต่างๆเพื่อที่จะได้ดูบอลสนุกมากขึ้น
ถูกต้องครับเพราะว่าเราต้องการที่จะให้แฟนคลับที่มาเนี่ยเขาได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับนักกีฬาเราด้วยสองก็คืออยากที่จะให้เขาเก็บเป็นที่ระลึกและประเด็นสำคัญที่สุดก็คือสร้างความเป็นมาตรฐานของทีมเราแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความผูกพันกับทีมของเราให้มากที่สุดครับ
ตอนนี้เล่นมาไม่กี่แมตช์เก็บค่าดูได้เกือบสามล้านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เงินเนี่ยคงคงไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ผมภูมิใจมากที่สุดก็คือคนดูมากกว่าเพราะว่ารายจ่ายของเราสูงมากแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผมผมดีใจที่คนโคราชมีความสุขเท่านั้นเองครับพี่เจี๊ยบครับ
เลขที่สองมีแผนที่จะเสริมนักเตะเกรดดีๆดังๆเข้ามาเพิ่มไหมครับ
ผมได้มีการพูดคุยกับโค้ชคัมเบะนะครับก็มีอยู่ฮะในใจมีอยู่แล้วแล้วก็ได้มีการพูดคุย ก็ถือว่าดีกันแล้วกันนะฮะที่จะเข้ามาเสริมทัพครับผม
ในสิ้นฤดูกาล ถ้าเป้าหมายเป็นไปตามแผน nakhonratchasima มาสด้า เอฟซีได้ขึ้นไทยลีก จะมีอะไรให้แฟนๆได้เซอร์ไพรส์บ้างครับ
คงจะมีการปิดเมืองฉลอง เพราะว่าได้คุยกับผู้ใหญ่นะฮะไม่ว่าจะเป็นพระท่านสุวัจน์ก็ดีท่านผู้ว่าก็ดีเราคงจะทำเหมือนกับแบบต่างประเทศที่เขาฉลองด้วยนะฮะหารถสักคันหนึ่งเปิดประทุนแล้วก็มีการจุดพลุฉลองยิ่งใหญ่ทั่วเมืองโคราชสิ่งนี้ก็คือผมผมอยากเห็นครับผม
ก็ต้องติดตามกันนะครับว่าชาวโคราชจะได้ปิดเมืองฉลองในช่วงปิดฤดูกาลหรือเปล่าครับ
อยากเห็นบรรยากาศแบบเมื่อสักครู่ แต่ว่าเป็นที่จังหวัด nakhonratchasima นะคะอือ
อืม โอกาสที่จะได้เห็นมีสูงทีเดียวนะเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สอง
ค่ะอือ อืม
หนึ่งสองเนี่ย คู่ที่สูสีกันมากเรียกว่าเบียดกันมาตลอดแต่ว่ามันอีกหลายสิบนัดนะก็ต้องติดตามกันดูแต่ว่ายังไงก็ตามครับให้กำลังใจกับทุกทีม
ค่ะ ค่ะใช่ อืม ใช่ค่ะแม่
อีกสิบเจ็ดทีมในศึกลีกวันและดิวิชั่นหนึ่งต้องสู้กันเต็มที่เลย
อือฮึ ค่ะอย่างเมื่อเอ่อเมื่อวันก่อนนะคะก็จะมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าเชียงใหม่ เอฟ ซี ขึ้นดีหนึ่งแล้วแต่ยังเป็นแฟน Have a nice day อยู่นะคะ อันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วเราก็จะติดตามผลงานของไม่ว่าจะเป็นลีกวันหรือว่าลีกภูมิภาคมาให้คุณผู้ชมได้
อืม
มีความสุขกันในยามเช้านะคะกับข่าวกีฬาที่เรานำเสนอตรงนี้นะคะ
ครับ อืม ครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้ที่เราสัมภาษณ์กัมเบะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เขาย้ำเลยก็คือระเบียบวินัย
ใช่ค่ะอือฮึ
ระเบียบวินัยเป็นเรื่องสำคัญก็คุณโตก็บอกว่าการที่กัมเบะมาแล้วนำเอาระเบียบวินัยสไตล์ญี่ปุ่นมา
อืม
ทำให้ทีมดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
นักเตะบางคนที่ไม่เคยมาซ้อมตรงเวลาก็ต้องมาซ้อมตรงเวลานะแล้วก็บางครั้งเลิกหลังด้วยอืม
<laughs> ค่ะ อ่าพอซ้อมเสร็จในตามที่โค้ชบอกแล้วก็ยังมีการซ้อมส่วนตัวอีกด้วยนะคะก็ดีค่ะนะคะทำไปเพื่อผลงานของทีมจะได้ดีแล้วก็ความฝันของชาวโคราชจะได้เป็นจริงสักทีนะคะวันจันทร์นะคะเราจะมาดูเรื่องราวของโค้ชทศตวรรณศรีปานกันบ้างนะคะกับผลงานของเขาในฤดูกาลนี้วันนี้เราสองคนลาลาตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อืมครับ ครับ อืม สวัสดีครับ
Have a nice day.